เลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN จงพิจารณาว่าข้อมูลต่อไปนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ ข้อนะให้บอกมาว่าแต่ละข้อเนี่ยเป็น ข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพนะครับนะก่อนอื่นมาเคลียร์กันนิดนึงข้อมูลเชิงปริมาณคืออะไรครับ ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือเป็นข้อมูลที่ได้จากการ วัดนะนะจากการวัดค่าหรือว่าจากการนับจำนวนเออลักษณะของข้อมูลเชิงปริมาณก็คือจะเป็นตัวเลขเอาตัวเลขนี้ไปบวกลบคูณหารกันได้ นะครับเออเช่นอะไรเช่น ข้อมูล อะไรล่ะ เกี่ยวกับคะแนนของนักเรียนในห้องเรียนเออนี่ก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ นะครับ keyword สำคัญของข้อมูลเชิงปริมาณก็คือเป็นข้อมูลที่ได้จากการวัดนะเออวัดค่าหรือเป็นการนับจำนวน ต่อไปข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพคืออะไรครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นข้อมูลที่บ่งบอกเกี่ยวกับลักษณะนะครับ ประเภทหรือสมบัติของวัตถุ นะไม่ไม่ได้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากการวัดหรือการนับจำนวน ลักษณะของมันก็คือจะไม่ใช่ตัวเลขนะครับเออเช่นข้อมูลเกี่ยวกับสีอะไรเงี้ยนะครับแต่ถามว่าถ้าจะเป็นตัวเลขได้ไหมข้อมูลเชิงคุณภาพได้นะบางครั้งก็เป็นได้เป็นตัวเลขแต่มันไม่ใช่ตัวเลขได้จากการวัดไงเช่นข้อมูลป้ายทะเบียนรถยนต์ ข้อมูลสายรถเมล์สายหนึ่งหนึ่งสามสายห้าสองสายเก้าสามอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับเอออันนี้มันไม่ใช่ตัวเลขจากการวัดถูกไหมเออ ข้อมูลเกี่ยวกับสีอะไรเงี้ยนะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเอาละทีนี้เราลองมาดูว่าแต่ละข้อเนี่ยมันเป็นคุณภาพหรือปริมาณ นะครับเอาละลองอย่างเช่นข้อหนึ่งเออในข้อหนึ่งคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนห้องหนึ่งโดยมีการแบ่งระดับคะแนนเป็นสูงกลางต่ำ เออ โอ้ข้อนี้นะ เป็นคะแนนเหมือนกัน นะครับเป็นคะแนนซึ่งคะแนนเนี่ยมันได้จากการวัด นะครับเออ แต่สิ่งที่เขาสนใจเนี่ยเขาไม่ได้สนใจตัวคะแนนที่เป็นตัวเลขเขาสนใจระดับของคะแนนที่ เป็นแบบ ที่ระบุออกมาแบบว่าเป็นสูงกลางหรือต่ำ นะไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลขที่บวกลบคูณหารได้นะข้อมูลนี้เราเก็บเป็นสูงกลางต่ำฉะนั้น แม้คะแนนจะเป็นตัวเลขแต่ข้อนี้ถือว่าเป็น ข้อมูลในเชิงคุณภาพครับ โอ้ข้อแรกก็นะทำให้เราสับสนเลยนะ <laughs> คะแนนในตัวเลขนะนี่เราอย่าเราอย่าหลงประเด็นแต่สิ่งที่เขาสนใจเขาสนใจสูงกลางต่ำเขาไม่ได้สนใจตัวเลข เออเนี่ยต้องเลยเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ เอาละข้อสองจำนวนผู้โดยสารที่ใช้รถประจำทางในแต่ละวันจำนวนต้องได้มาจากการนับแสดงว่าอันนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณแน่ๆครับ หมายเลขทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลโอ้อันนี้ก็เป็น อะไรครับ หมายเลขทะเบียนมันเป็นตัวเลขแต่ว่ามันไม่ได้มาจากการวัดหรือการนับจำนวนเพราะฉะนั้นมันเป็นคุณภาพนะครับเออ มูลเชิงคุณภาพ เออ รหัสไปรษณีย์ของในกรุงเทพมหานครอ่ารหัสไปรษณีย์ครับ เป็นตัวเลขใช่ไหมรหัสไปรษณีย์แต่มันเป็นคุณภาพนะครับไม่ใช่ปริมาณ คือเรา เรามักจะ จำไปผิดๆไงเออตัวเลขก็ต้องเป็นปริมาณ นะครับคุณภาพต้องไม่ใช่ตัวเลขเอออันนี้ไม่ใช่เช่นเนี่ยนะพวกหมายเลขพวกรหัสไปรษณีย์อย่างเงี้ยเป็นตัวเลขใช่ไหมแต่มันเป็นคุณภาพนะมันไม่ใช่ปริมาณ นะครับเออ จริง keyword สำคัญจริงๆที่แบ่งคุณภาพกับปริมาณคือการวัดหรือการนับ ถ้าวัดหรือนับเนี่ย ปริมาณถ้าไม่วัดหรือไม่นับเนี่ยเป็นคุณภาพเออประมาณนั้นเราน่าจะ ใช้ keyword แบบนั้นดีกว่านะ เอาการวัดหรือการนับมาเป็นเกณฑ์ ราคาอ่าข้อห้าราคาข้าวสารต่อกิโลกรัม นะครับเออ ราคาข้าวสารต่อกิโลกรัมอันนี้เป็นปริมาณนะครับเออมันได้การวัดราคาไงราคาก็เหมือนการให้ราคาก็เหมือนเป็นการวัดอย่างหนึ่ง นะเอาตัวเลขไป ไประบุ นะครับสมบัติของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเออเนี่ยก็ถือว่าเป็นปริมาณนะครับเออข้อห้าก็ตอบข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ เลขประจำตัว ประชาชนของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่งเลขประจำตัวประชาชนคืออะไรครับ เป็นตัวเลขแต่เป็นคุณภาพนะครับโอ้ <laughs> แต่ละข้อเนี่ยจงใจหลอกเราทั้งนั้นเลยนะครับเออนี่เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ บ้านเลขที่ของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นคุณภาพนะครับบ้านเลขที่ เออ ข้อมูลบ้านเลขที่บ้านเลขที่มันไม่ได้มาจากการนับหรือการการวัดนะครับเออ รายได้ของสมาชิกในครอบครัวหนึ่งอันนี้เป็นปริมาณนะครับเออรายได้ก็ถูกวัดออกมาเป็นตัวเลขนะครับ นะครับ เอาละข้อเก้าสถานการณ์ป่วยเป็นโรคหัวใจของคนไทย นะครับเอออันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ป่วยนะอันนี้ก็เป็นคุณภาพนะครับ ข้อมูลเชิงคุณภาพ ความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อร้านแห่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับความพึงพอใจ นะ เออ เอาละก็จบประมาณนี้นะสิบข้อ อันแรกคุณภาพอันข้อสองปริมาณ ข้อสามข้อสี่คุณภาพข้อห้าปริมาณข้อหกข้อเจ็ดคุณภาพข้อแปดปริมาณข้อเก้าสิบก็เป็นคุณภาพนะครับโอเคนะ ก็จบในส่วนนี้ไป